ฝึกท่า Reverse toe Bounce นะครับกับ skill นักเตะระดับโลกหลายคนนะครับ ถ้าเราคิดว่ามันง่ายมันก็ง่าย แต่ถ้าเราคิดว่ามันยากเราแพ้ตั้งแต่ความคิดแล้วนะครับ ก็ท่านี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องเทคนิคนะครับ ซึ่ง mindset มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราคิดว่ามันยาก เอาแล้วทำไมคนนะครับเขาทำกันได้เยอะแยะหลายคนนะครับให้เราคิดแค่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างมันมีแนวทางของมันนะครับ ท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคครับ ท่า Reverse toe Bounce นะครับ คือ step แรกนะครับ คุณจะต้องฝึกท่า toe bounce ให้เป็นก่อนนะครับ ก็คือการเอาบอลนะครับ ก็คือปล่อยบนตกบนก็คือระหว่างหัวแม่โป้งกับนิ้วกลางนะครับมันจะมี2เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชั่นที่ก็คือเราไม่ต้องกระดกปลายเท้านะครับ ปล่อยให้บอลตกลงมา แล้วก็โดนหัวแม่โป้งมันก็เด้งขึ้นอัตโนมัติ กับอีกเวอร์ชันหนึ่งนี่ครับคุณเห็นไหมครับ ก็เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่กระดกปลายเท้าเห็นไหมเนี่ยครับ เห็นไหมครับยกปลายเท้าขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาวันนี้เรามาก็คือฝึกท่าแบบกระดกปลายเท้านะครับ ลักษณะการฝึกนะครับตามในคลิปนะครับ ซึ่งอันนี้คุณจะต้องมีพื้นฐานที่แน่นก่อนนะครับ toe bounce นะครับ ถ้าคุณทำ toe bounce ได้นะครับ คุณก็สามารถฝึกเวอร์ชั่นในกระดกปลายเท้าได้นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็คือให้สอดเท้าไปด้านหลัง ก็คือสมมุติว่าเราถนัดขวานะครับ เราก็สอดเท้าขวาไปด้านหลังไฟครับแล้วเมื่อบจังหวะบอลตกเด้งลงมาปุ๊บอ้าวให้เราใช้เท้าด้านซ้ายข้างที่ไม่ได้สัมผัสบอลอ่ะก้าวค่อมมานะครับแล้วทีนี้ก็คุณก็มารับบอลเดาะบอลให้ทันนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูเทคนิคกันนะนี่ครับ ใช้เท้าข้างที่ว่าถนัดนะครับ สอดไปด้านหลังนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือพอลูกบอลตกลงมาให้คุณนะครับ ยกปลายเท้าขึ้นนะครับแล้วก็ข้าเท้าอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้ก้าวค่อมไปนะครับแล้วคุณก็มารับบอลให้ทันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ที่ผมฝึกนะครับ นี่ครับ ก็คือนี่คือเทคนิคนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะมีภาพ slow นะครับ ก็คือให้สอดเท้าข้างที่ถนัดนะครับ ไปด้านหลังนะครับหลังจากนั้นพอลูกบอลหล่นมาปุ๊บให้คุณยกปลายเท้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพ slow กันครับ ลักษณะนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้คุณโยนลูกบอลไปด้านข้างนะครับถ้าคุณถนัดขวานะครับ คุณก็โยนลูกบอลไปด้านซ้ายหลังจากนั้นนะครับ ให้ใช้เท้าข้างที่ถนัดยกตัวอย่างเท้าขวานะครับ สอดไปด้านหลังจากนั้นนะครับ ลูกบอลพอจะตกถึงปลายเท้าให้เรากระดกปลายเท้าขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราก้าวก็คือเท้าอีกข้างเดียวที่ไม่ได้สัมผัสบอลค่อมมานะครับหลังจากนั้นคุณก็ตามรับบอลให้ทันนะครับ นี่ก็คือเป็นเทคนิคนะครับ ลองไปฝึกดูครับ แต่ว่าสิ่งแรกนะครับ ที่คุณจะต้องปลดล็อกให้ได้ก็คือท่า toe bounce นะครับปล่อยบอลตกหลังเท้านะครับ ปล่อยบอลตกหลังเท้าให้เด้งขึ้นนะครับ ลองไปฝึกท่านี้ให้แน่นก่อนนะครับ นี่เราก็จะได้ท่าเท่ๆแบบนี้นะครับ นี่ reverse toe bounce นะครับ เหมือนนักฟุตบอลระดับโลกทำกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาอีกคลิปนึงครับ ก็คือ toe bounce พื้นฐานเขาฝึกกันยังไงที่ปล่อยบอลตกบนหลังเท้านะครับ มันจะมี2เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกก็คือไม่กระดกปลายเท้านะครับ ส่วนเวอร์ชันที่ฝึกในคลิปก็คือกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็ทำท่านี้ได้นะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ นี่ก็คือเราจะโชว์นะครับ แบบไม่มีตัดต่อนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ โชว์ให้ดูว่าถ้าว่าครั้งที่สองนะครับ ถ้าฟอร์มเรานะครับ เริ่มแม่นนะครับ ฟอร์มเราเริ่มเก่งนะครับ ทำกี่ครั้งกี่ร้อยครั้งมันก็ไม่มีพลาดนะครับ นี่ครั้งที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งที่สี่นะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ Reverse toe Bounce นะครับท่าเท่ๆแต่ไม่ยากของสาย Freestyle Football นะครับ